คลิปนี้เป็นคลิปสอนปล้นรถบรรทุกเซิร์ฟอื่นนะครับ คุณเห็นที่ติ๊กข้างบนไหมครับ ถ้าติ๊กแบบไม่มีเครื่องหมายติ๊กแบบนี้นะครับ มันจะมีเซิร์ฟเดียวกันโผล่ขึ้นมานะครับ อย่างของผมคือ 930 แต่ผมคิดว่าตอนนี้มัน ผมอัดตอน ท้า ข้ามเซิร์ฟนะครับ มันก็จะไม่เจอ 930 เลยนะครับ อันนี้ผมลองหาอยู่พักหนึ่งแล้ว ไม่เจอเลย แต่ถ้าคุณกดค้นหาในช่วงเช้าหรือช่วงเวลาปกตินะ ถ้าคุณไม่ติ๊กไว้นะ คุณจะเจอเซิร์ฟเดียวกันแน่นอนนะครับ แล้วถ้าคุณเจอรถบรรทุกที่ถูกใจแล้วนะครับ เช่นพวกส่วนทองเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็สามารถเลือกที่จะกดแชร์ให้ใครสักคนได้นะครับ หรือจะแชร์ไปกิลก็ได้นะครับ ก็ได้วิธีการกดแชร์นะครับ แล้วก็เลือก นะครับ อย่างอันนี้ผมก็แชร์ไปตัวรองนะครับ เก็บไว้ปล้นนะพูดง่ายๆ โอเค แล้วก็มี พอเราติ๊กปุ๊บ อันเนี้ยคือจะเป็นการ ส่งเซิร์ฟอื่นโผล่ขึ้นมานะครับ อย่าลืมกดติ๊กนะ ดูด้วยนะครับว่ามันยังติ๊กอยู่ไหมนะครับ เราค่อยจิ้มดูนะครับ ว่าเราพร้อมจะปล้นอันไหนนะ แล้วก็อันนี้ก็เลื่อนหานะครับอย่างเช่นผมเนี่ย ผมชอบใบสุ่มแล้วก็ส่วนทองนะครับ ช่วงที่ผมอัดเนี่ยมันดึกแล้วก็นี่นะครับอันนี้ ได้ของเกลือมานะครับ เราก็จะปล้นซ้ำอีกทีหนึ่ง ก็หวังว่ามันจะได้ของที่ดีขึ้น เพราะว่ามันมีใบสุ่มอย่างน้อย2อันใช่ไหม แล้วก็ ส่วนทองอีก1ใบนะ